อื้อฮือ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว แล้วไม่ได้เล่นนานแล้วเรา เงียบหายไปเลย กลางสายฝน ไม่ใช่กลางสายฝน กลางหิมะ หิมะเริ่มตกแล้วจ้า ญี่ปุ่น หลายคนมาบอกว่านัดหายไปไสน้อ นัดจังก็ไม่หายไปไหนหรอกค่ะ นัดจังบ่ได้ลง YouTube เลย ช่วงนี้เงียบมาก มีเวลา แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะกลับมาทำแล้วค่ะ เริ่มมาทำจริงๆจังๆแล้ว เพราะว่า มีข้อความจาก YouTube มันเข้ามาบอกว่า ถ้าเกิดคุณไม่ลงวิดีโออะไรเลยนะ จะปิดช่องนัดจังว่าซั้น นัดจังก็เลยฟ้าว <laughs> อย่างน้อยๆก็มีช่องว่าซั้นก็เสียดายเนาะ นัดก็เลย จะมาทำคลิปทำอะไรเหมือนเดิมอะจ้ะ ตอนนี้ก็เลิกงานอยู่ เลิกงานว่าสิไปซื้อกับข้าว พอดีมีเมลเข้ามา เมลเข้ามาบอกว่า ถ้าไม่ลงวิดีโอหรืออันหยังเลยเนี่ย คลิปหรือช่องนัดน่ะจะโดนปิดว่าซั้น ก็บ่ได้จับลงคลิปเป็นปีหนึ่งแล้วเนาะ ลงมั่งไม่ลงมั่ง ที่หายไปก็บ่แม่นหยัง ช่วงนั้นก็เข้ามาทำงานจ้ะ กลับเข้ามาทำงาน กลับเข้าบริษัทเก่า บ่ค่อยมีเวลา <laughs> บ่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์ บ่ค่อยได้ เว้าซะง่ายๆ บ่ได้ใส่ใจช่องตัวเองเลยน่ะ แต่ก็เบิ่งช่องอื่นๆอยู่ค่ะ มีว่างก็เข้าไปเบิ่งช่องของคนอื่น หรือ FC หรือพี่ๆที่ติดตามนัดก็เข้าไปดูอยู่ แล้วก็หายเงียบไปเลย ก็มีหลาย FC หลายคนก็ทัก นัดจังคือบ่ลงคลิปว่าซั้น อยากเบิ่งคลิป อยากนั่นเนาะ แต่ก็เงียบว่าซั้น อ๋อ ตอนนี้ก็รู้สึกสำนึกผิดแล้วจ้ะ สำนึกผิดแล้ว จะกลับมาทำ จะกลับมาลงคลิป เก็บผักคือเก่าอะเนาะ จะมากลับมาเก็บผักกูด ผักหนาม ช่วงปีใหม่ว่าหั้นนี่นะก็กลับบ้านนะ กลับเมืองไทย กลับไปเคาน์ดาวน์ แฟนกับลูกก็กลับไปนำ ปีแรกที่กลับไทยไปดูเคานต์ดาวน์ ไปก็ไปเลือกพัทยา ไปเจอคนแบบแออัดมากๆเลยค่ะ อยู่พัทยา แต่ก็บ่ได้ลงคลิป แต่ก็บ่ได้มีเวลานำ เพราะนัดก็ฟ้าว ไปก็ไปเจอ ไปมื้อแรก ได้เบิ่งเคานต์ดาวน์อยู่ นอนโรงแรมคืนแรก อยู่พัทยา คืนที่สองท้องเสียกันหมดเลยค่ะ แต่บ่ได้กินอาหารไทยแล้วไปท้องเสียนะคะ ท้องเสียตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นแล้ว ท้องเสียตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นเลย ไปก็เสียเวลากว่าสิรักษา พากันเข้าห้องน้ำเป็นอาทิตย์ เป็นอาทิตย์ แนวกินแซ่บๆบ้านเราก็บ่ได้กินจ้ะ ไม่ได้กินเลย สรุปแล้วก็นอนอยู่โรงแรมรักษาตัว กินยา หายดีแล้วก็จวบพอดี ไปได้แค่ 13 มื้อเนาะ อาทิตย์หลังก็ไปสารคาม กลับบ้านสารคาม กลับไปสารคามก็ไปทำบุญบ้าน เฮ็ดบ้านไว้ได้ปีหนึ่งแล้วบ่เคยได้เฮ็ดบุญดอก ก็เฮ็ดตามทุนตามแรงเราเนาะ นะก็บ่ได้เอิ้นไผ แต่ก็เฮ็ดเอาพระมาฉัน ให้ฉันเพลบ่ ให้เป็นสิริมงคลเนาะ เข้าบ้านซื่อๆ แล้วก็ให้พี่ให้น้องมาร่วมทำบุญนำกันจ้ะ ก็จบผ่านไปด้วยดี หลังจากนั้น เว้าก่อน อันที่ว่ากลับไปไทย ไปเจอกำลังอยู่ไทยพอดี แผ่นดินไหวญี่ปุ่น แผ่นดินไหวหม้องที่นิกาตะ แถวโซนที่นัดอยู่ด้วยแหละ ก็ตกใจอย่างใหญ่เลย ลูกสาวคนโตก็บ่ได้ไปนำเนาะ ไปแต่มีจังกับยูจัง มาริจังบ่ได้ไปนำ ก็ห่วงลูกบัดนี้ ห่วงลูกก็ห่วงเรียนนำ เพื่อนก็ที่ทำงานก็โทรติดตามว่า ตอนนี้แผ่นดินไหวหม้องเราอยู่เด้อว่าซั้น โอ้ ตกใจอย่างใหญ่เลย นัดอยู่ญี่ปุ่นอยู่มา16 ปี 17 ปีบ่ เข้า บ่เคยพ้อแผ่นดินไหวแบบหม้องเจ้าของอยู่หนักๆจักเทื่อจ้ะ กลับไทยเท่านั้นล่ะ อื้อฮือ เจอเลยค่ะ เจอแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวหนักเติบอยู่ แถวโซนที่นัดอยู่ปกติมันไหวมันก็จะไปไหวทางอื่นเนาะ บ่ค่อยไหวเข้ามา บ่ได้ไหวตรงที่นัดอยู่เนาะ มาเจอแจ็กพอตเลยค่ะ มันก็ต้อนรับปีใหม่อย่างเลยแหละ <chuckles> คิดว่าจะกลับมาญี่ปุ่นบ่น้อว่าตอนนั้นน่ะ ย้านเทิงย้านเทิงนั่นเนาะ แต่ก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ โทรถามเพื่อน เพื่อนก็พากันอยู่นี่มันติดทะเลเนาะ เพิ่นก็พากันหนีไปแบบว่า เขาให้หลบภัยเนาะ ให้ไปขึ้น บางคนก็ขึ้นไปอยู่เทิงภูเขาพู้นแหละ บางคนก็ต้องขับไปอีก หนีไปอีกจักคืนหนึ่งจั่งให้กลับมาจั่งซี้ เพราะมันจะมีสึนามินำน่ะ แต่ก็มาอยู่จ้ะ สึนามิก็มาอยู่แต่ว่าโชคดีอย่างก็คือมันบ่ได้มาหนักเนาะ หลังจากนั้นก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ก็น่าจะให้ดูบรรยากาศแถวเนี้ย เนี่ยก็มันก็ปกติดีจ้ะ ตอนนี้นัดอยู่ในรถเนาะ ในรถประมาณ 5 โมงกับ 6 โมงแล้วจ้ะ มานั่งเว้าอยู่นี่ผู้เดียวนี่แหละ คือว่าล่ะบ่ได้มาโดนเนาะ ก็บ่มีผู้ใด <laughs> ก็บ่มีผู้ใดมาเบิ่ง เออ แต่ก็รู้สึกสำนึกผิดแล้วล่ะ เออ เพราะก็เสียดายช่องเจ้าของเนาะ เปิดมาตั้งหลายปี ใช้ความพยายามมาซะด้วย ใช้ความพยายามมาหลาย บางช่องก็ทั้งพยายามแล้วก็บ่สำเร็จก็มีเนาะ อันนี้ก็เอาใจช่วยเด้อ เพราะว่ายูทูบมันเปลี่ยนกฎใหม่ตลอดเลยค่ะ กฎใหม่เข้ามาเรื่อยๆ คือจะมันบีบให้เราแบบ ให้คนเฮ็ดมาหลายมันก็สิแบบเต็มเกินไปนะ มันบ่อยากนั่นจั่งใด แต่ก็ มันก็สิบีบให้เราแบบว่า คนที่ขายดีเขาก็ขายดี มีคนหลาย เบิ่งหลายอยู่แล้วน่ะ แต่บางคนที่เพิ่งจะเริ่มน่ะ กว่าจะได้ติดตาม 1,000 คนก็ยาก 100 คนก็ยากอยู่แล้ว แถมมันจะต้องให้เราไปลงวิดีโอแล้วมีคนมาดู 4,000 ชั่วโมงบ่ ภายในปีหนึ่งน่ะ ขนาดนัดเฮ็ดมา 3 ปียังบ่ถึงเลย เออ นัดก็มาคิดอยู่แล้วว่ามันคือให้เราเฮ็ดยากแท้วะ แล้วช่องน้อยๆอย่างคนอื่นมันสิได้จั่งใดเนาะ ก็หวังว่าสิบ่มีปัญหาหยังมั้ง นัดก็ต้องลงวิดีโอเรื่อยๆแหละ เพราะรักษาช่องนัดไว้เนาะ เพราะนัดก็เฮ็ดมาโดนแล้วเนาะ ก็อยากสิฝากแชร์ฝากเตือนเนาะ บางช่องนี่ท้อคือกันกับนัดนี่ก็พยายามเฮ็ดลงคือกันเนาะ มามั่งบ่มามั่งก็บ่มีคนเบิ่งก็เบิ่งเจ้าของเอาก็ได้จั่งซี้ประมาณเนี้ย <chuckles> ก็ช่วงนี้ก็หิมะมันตกหนัก นี่ช่วงเดือน 2 แล้วรออีกจักประมาณ 1 เดือนหลังนะ ผักกูด ผักฟุกิโนโตะมันจะออก เดี๋ยวนัดจะพาไปลุยจ้ะ อันนี้มั่นใจสัญญาเจ้าของแล้วว่าสิพยายามเฮ็ดดีๆ บ่มีคนเบิ่งก็สิลงอยู่หั้นล่ะลูก อันคลิปวิดีโอ ปลูกผักนำแหละ <laughs> ก็ฝากให้เป็นกำลังใจนัทแหน่เด้อค่ะ คันผู้ใดมาเบิ่งก็เตือนมั่งแหน่เอ้ย นัทเอ้ย เข้าบ้างแหน่ช่องจั่งซี้ก็ได้จ้ะ นัทก็สิพยายามอยู่ ก็เสียดายเนาะ เพราะว่าเว้ามาแล้วก็กว่าจะได้เฮ็ดมาสำเร็จมาขนาดนี้ก็ใช้เวลาหลายโดนเติบนำแหละ เทิงบางคนก็ต้องเข้าใจเนาะว่ามันก็ท้อมั่งเนาะ ช่วงนี้ก็นัทสัญญาจ้ะ นัทจะลงมื้อละอาทิตย์ละคลิปก็ได้ บ่น้อยก็หลายจ้ะ โอเค มื้อนี้นัทก็ลองทดสอบเบิ่งว่ามันเข้ามาช่องยูทูบของเจ้าของได้บ่ ก็เลยถึงเลยมาลองไลฟ์สดเบิ่งจ้ะ จั่งใดก็ถ้านั้นนัทก็สิหาวิธีลงวิดีโอให้เร็วที่สุดจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้าที่มาเข้ามาชม ผู้ใดมาตอนนี้ก็ฝากขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็มาบ่ทันก็ทักข้อความมาก็ได้ <laughs> หายหน้า หนูก็ว่าหายคักอีหลีแล้วพี่เอ้ย หายไปโดนแล้วเนี่ย เป็นปีน่ะ แล้วทีนี้ยูทูบมันนั่นเมลมาบอกว่า ถ้า nat chan Channel บ่ลงวิดีโอ บ่มีคนเบิ่ง แล้วก็บ่มีคนติดตามนี่ มันสิแบนช่องนัทแหม โอ๊ย ตายแล้วนัทก็ย้านเลยแหละทีนี้ ต้องรีบเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่ยังเอ็นดู <laughs> เอ็นดูนัทจังอยู่เนาะ เสียดาย สบายดีจ้า สบายดี เมื่อเดือนปีใหม่นัทกลับบ้านนะพี่ กลับเมืองไทย แล้วก็สิงหานี่ก็สิกลับอีกจ้ะ สิงหานี่ก็สิกลับอีก กลับสารคาม ก็อยู่สารคามจักหลายมื้ออยู่ ไปว่างหั้นนี่ก็มีธุระจ้ะ ไปธุระ ว่าสิหายไปก็คิดฮอดคือเก่าล่ะ <laughs> คิดฮอดเนาะ สบายดีบ่พี่ สบายดีไหมคะ บ้านเราร้อนคักเนาะ นัดกลับปีใหม่ก็ว่าแม่นสิ พี่ละคิดฮอดแรงว่าน้องนัทหายไปไสน้อ บ่ไปไสดอกพี่ แต่ว่านัทบ่ได้ลงคลิปซื่อๆ นัทก็จอบๆอยู่ ว่างๆแหน่ จนว่า คิดอยู่เดะว่าปีนี้น่ะ คิดอยู่ว่าปีนี้สิตั้งใจอยู่ สิตั้งใจลงคลิป สิตั้งใจถ่ายวิดีโอ บัดทีนี้มื้อเช้าสงสัยมันจะขวบปีแล้วมั้ง มันจะขวบปีหนึ่งน่ะ ยูทูบมันน่ะเตือนมา มีเมลเข้ามาว่า ถ้าบ่ลงนี่สิแบนช่องแน่ๆเลยว่าซั้น โอ้โฮ นัทก็ฟ้าวเลยล่ะค่ะ ย้านเนาะ บ่ถึงบ่แบนช่องก็บ่เป็นหยังย้านมันปิดไปเลยนะก็เลยต้อง เสียดายเนาะ ถ้ามันบ่ปิดเราบ่ลงวิดีโอมันก็โอเคอยู่แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนกฎใหม่แหมจ้ะคนที่ มีช่องอยู่แล้วแต่ไม่ลงวิดีโอ มันจะปิด คิดฮอดป่าผักแหมปีนี้นัดคิดว่าจะหลายเติบอยู่จ้ะ ป่าผักปีที่แล้วก็ไปอยู่แต่ว่าหั้นบ่ได้ลงคลิป ฟ้าวๆไปเก็บ เทิงนัดกำลังกลับปีนี้เอ๊ยปีที่แล้วนัด เข้างานเพิ่งสิหยุดไปแล้วบัดนี้เข้ามางานใหม่ก็เลยบ่ได้มีเวลาปานใด ทำงานโรงงานหม้องเก่าจ้ะกลับมา บัดทีนี้อยู่โตแล้วปีหนึ่งเขาบ่ให้นัดมีวันหยุดเลยเขาว่านัดหยุดโดน เขาบ่ให้ลาหยุดด้วย คันลาอยู่นี่เราสิบ่ได้เงินบ่ให้วันหยุดนัด นัดก็เลยได้ลาแต่วันจำเป็นได้หยุดแต่วันนั่นพยายามเฮ็ดงานให้เขาไว้ใจเราว่าเราสิบ่ถิ้มงานอีกแหมก็เลยตั้งใจเกินไปบัดทีนี้อยู่โตแล้วภายในปีนี้เขาสิให้นัดมีวันหยุดแล้วนัดก็เลยสิได้หยุด ไปพาเข้าป่าเฮ็ดสวนคือเก่า ปีที่แล้วนี่ผักก็บ่ได้เฮ็ด เพราะว่านัดกลับไทย บัดทีนี้กลับมา บักพริกตายเบิดแม้แต่กุหลาบอยู่ในกระถางทุกกระถางเลยตายหมดเกลี้ยงเกลียบเพราะว่ามัน ร้อนคักปีว่างหั้นนี่ บ่มีผู้ใดรดน้ำให้ ผักตายเบิดเสียดายจ้ะบัดนี้มาเริ่มใหม่บัดทีนี้ ได้มาเพาะกุหลาบใหม่ซื้อกุหลาบมาลงกระถางใหม่เสียดายมากๆเลยปีนี้บ่ผิดหวังแน่ๆนัดสัญญาแล้วนัดสิลุยแล้วอีกอย่างหนึ่งปีที่แล้วน่ะ หมูป่ามันหลายเอ๊ยบ่แม่น หมีมันออกมาหลายโพด หมีที่ว่าอยู่ในภูเขาอยู่ในนั่นน่ะ มันอดอาหารแล้วบัดทีนี้ คือว่าล่ะ เริ่มรู้สึกว่ามันร้อนหมีมันก็ หากินบัดทีนี้ มันออกมาทำร้ายคนแหม โดนห้ามบ่ให้เข้าป่าเลย แฟนสามีบ่ให้เข้าป่าเลยพ่อใหญ่เลาบอกว่า ระวังหมีว่าซั้นเพราะว่าขนาดอยู่นำบ้านติดภูเขานี่หมีก็มา เข้าบ้านอยู่ว่าซั้น นัดก็เลยย้านเนาะเข้าป่านี่ก็บ่มีผู้ใดไปนำก็ย้านเสียวหลังอยู่เด้อ ย้านเทิงคนเทิงหมีแหละ แล้วแต่ว่าคนก็บ่เท่าใดดอกแต่หมีนี่มันไวเนาะเราแล่นบ่ทัน <laughs> คันเข้าป่าอีหลีก็ต้องเข้าป่าคักๆเลยจ้ะ กลับมาเฮ็ดคลิปอีก เฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายก็เฮ็ดไปเลยจ้าคลิปแม่นแม่นนัทก็คิดว่าจั่งซั้นแหละ ถึงจั่งน้อยน้อยมันก็เป็นความสุขของเราเนาะ ถึงบ่ได้อิหยังหลายเราก็ได้ดีใจว่าเราได้ลงคลิปแม่นอยู่นัทก็คิดได้แล้วจ้า สวัสดีจ้าน้องสบายดีบ่สบายดีค่ะพี่คิดฮอดเลยคิดฮอด บ่อยากสิเว้าหยังหลายหายไปโดนคักอีหลีแล้วก็งึดเจ้าของคือกันว่าเป็นหยังคือบ่อยากเข้าไปช่องแล้วก็ปล่อยทิ้งไปเลยน่ะคันได้จับอิหยังแล้วคันตั้งใจเฮ็ดหยังแล้วก็ ใส่อันนั้นเกินไปเพราะว่านัทตั้งใจกลับไปเฮ็ดงานนัทก็ เข้างานอย่างเดียวเลยจ้ะเช้านี่ก็ไปเฮ็ดงานเข้ากะคือเก่า อาทิตย์หน้าก็เข้ากะช่วงนี้ กลับไทย คิด อย่างหนึ่งน่ะโอ๊ยเยนเงินเยนก็ลงบักคักเลยค่ะ กลับบ้านนี่ เว้าซะง่ายง่ายบ้านเราเศรษฐกิจดีหลายเนาะ ไม่เห็นน้องลงคลิปเลยคิดถึงคิดถึงจ้าคิดถึงจ้าเดี๋ยวนัทจะ ลงให้ อาทิตย์ละคลิปก็ได้ช่วงนี้นัทจะพยายามเข้าช่องแล้วค่ะหรือบ่ซั้นก็นัทสิมาไลฟ์สดเอาเพราะว่า โทรศัพท์นัทเมมมันเต็มบางเทื่อมันลงวิดีโอมันก็เข้ายากเครื่องมันเก่าแล้วด้วยซ้ำว่าสิ ดาวน์เครื่องใหม่อยู่จ้ะ เมมมันเต็ม <laughs> รอจ้ะขอบคุณหลายๆจ้า ปีนี้จะพาไปเก็บผักกูดอวบๆเนาะ ผักกูดอวบๆงามๆหิมะมันกำลังตกอยู่จ้ะทางใดทางโตเกียวเป็นจั่งใดน้ออากาศดีอยากเบิ่งไปเก็บหน่อไม้กับผักแห้งปีนี้นัทคิดว่าหน่อไม้ก็อาจสิหลายอยู่เพราะว่าปีที่แล้วนัทบ่เข้าไปเก็บเลยอาจมันสิบ่มันสิแบบ มีแนวให้ มันหลายกว่าเก่าหน่อไม้น้อยเดะถ้ามันหน่อไม้ใหญ่นี่คันเราถอนหลาย ไปเก็บผักกูดชอบๆแม่นจ้ะผักกูดปีนี้นี่ ใครอยากกินน่ะทักมาเลยเด้อที่อยู่ในญี่ปุ่นเดี๋ยวนัทส่งให้เพราะว่านัทสิเก็บเก็บเก็บแล้วนัทก็สิบ่มีเวลากิน นัทสิเก็บแล้วก็สิส่งให้ส่งที่อยู่มาแล้วก็ เก็บเงินปลายทางเองเด้อ <laughs> นัทสิส่งให้ ทุกปีแหละ มีพี่สาวที่อยู่แถวคิบะน่ะนัทส่งให้ทุกปีเลย ผักกูดหลายคักทางนีกาตะนี่มีหม้องเดียวเด้อหม้องอื่นขนาดติดนากาโนะยังบ่มีผักกูดหลายส่ำนีกาตะเดะหม้องนัทอยู่เนี่ย ป่ามันคักคัก ขนาดเพื่อนอยู่นากาโนะนัทก็ยังส่งให้เนาะเพราะว่าขนาดมันบ่ค่อยมีผักกูดฝั่งทางนั้นว่าซั้น มีอยู่แต่ว่ามันหั้นเป็นผักกูดบ่อวบ บ่อวบคือของนัท ปีนี้แน่ๆเลย โตเกียวอากาศหนาว โตเกียว เดือนไหนนะ นัดกลับ ตุลา เอย มกรานี่แหละ ปีใหม่ นัดกลับมาน่ะ โอ้ย โตเกียวนี่ยังอุ่นกว่านิกาตะ ได้ถอดเสื้อกันหนาวอยู่ มันร้อน อากาศดีด้วย พอมาถึงบ้านนัดเท่านั้นแหละ หนาวอย่างแรงเลยค่ะ ส่งมาไทยเลยจ้ะ นัดกำลังคิดอยู่ตอนเนี่ย สิงหานัดสิเอาไปนำ มันสิเอาไปได้บ่ แต่นัดเอาผัก ไอ้เดือนปีใหม่ ช่วงปีใหม่นัดเอาอันนี้ไปนำอยู่เด้ เอาอันหอมป่าไปลองเบิ่ง เอาไปถิ่มไว้สารคามนั่นแหละ เอาไปลองเพาะปลูกเบิ่ง ให้ยายเลาเบิ่งให้ เออ เลาก็ว่ามันบ่เกิดว่าซั้น อาจจะมันบ่ทันได้ถึงเวลาจั่งใด นัดจะลองเบิ่งเดี๋ยวไปอีก สิงหาเนี่ยนัดจะเอาไปนำ ถ้าเกิดรอดเดี๋ยวนัดสิส่งให้เด้อ ทักข้อความมา แบ่งปันไปปลูกเบิ่ง หลายโพดหอมป่านี่ เดือนปีใหม่นี่ แค่เอาไปแซมเปิลเบิ่งซื่อๆ ว่ามันจะรอดบ่ เอาไปแล้ว ผ่าน ผ่านฉลุย นี่แหละ สิงหากลับไปอีกนะ สิเอาไปคักๆเลย เพราะว่าคิดว่ามันจะผ่าน ตม. บ่ได้นะ แต่ก็ผ่านได้อยู่ คิดว่ามันจะ แต่ผักกูดนี่บ่แน่ใจนะ บ้านเรามันจะปลูกได้บ่ เพราะว่าผักกูดนี่เขาชอบอากาศเย็นๆ แล้วก็ลองศึกษาเบิ่งจ้ะว่ามันจะได้บ่ คิดว่าหิ้วไปลองเบิ่งมันจะลงอยู่เนาะ มันอาจจะได้อยู่ เอาแล้วระวังคลิปเนาะ สิได้ทักไปหา แม่นๆ จ้ะ เดี๋ยวโดนนะ ถ้านัดเอาไปได้อีหลีสำเร็จนี่ เดี๋ยวทัก นัดจะลงคลิปเลย แล้วก็ทักข้อความมา หรือบ่ซั้นก็เข้าไปสมัครเป็นเพื่อนนัดในเฟซบุ๊กก็ได้จ้ะ นัดจัง ชื่อนัดจังนี่แหละ นัดจังภาษาไทยเด้อ บ่นัดจังภาษาอังกฤษ กดเข้าไปมันจะมีอยู่แล้ว มันก็ขึ้นแล้ว แอดเฟซ แอดนั่นก็ได้ แล้วก็ได้ทักข้อความเนาะ มันจะได้ขึ้น โตเกียวอากาศดี โตเกียวนี่อากาศดีกว่านิกาตามากๆเลย ตอนนี้เนี่ย ให้เบิ่ง มันยังตกป๊อกๆแป๊กๆอยู่นะหิมะเนี่ย เออ อันนี้คือหางมันเนี่ย บ่ทันได้หลายเด้ มันหลายหว่างก่อนจิวันคริสต์มาสเนี่ย เนี่ย ช่วงนี้มันจะตก เมื่อวาน เมื่อก่อนนี่แดดดี ว่าแม่นหน้าร้อน มามื้อนี้เป็นจั่งใดคะ หิมะยังกับวันหนึ่งมันอากาศมันเปลี่ยน เออ ผัก มันอาจจะเป็นนำแบบว่า อากาศมันร้อนมันก็เลยไม่ชอบหรือเปล่า ไอ้อันที่ว่านี่เป็นผักกูดแม่นบ่พี่ ผักกูดใช่ไหมคะ ที่ว่าใส่กระถางแล้วมันตาย หรือว่าผักอะไร <laughs> สวยๆ หิมะ โตเกียว โตเกียวไม่ตกนะหิมะ อันนี้มันยังเบาอยู่นะคะพี่ ถ้าเกิดมันตกหนักนี่เนี่ย มองไม่เห็นอะไรเลย แค่0องศามันก็ตกอ๋อแสดงว่าเป็นผักกูดมันไม่ชอบอากาศร้อน ถ้าไปเจอบ้านเรานี่มันก็ตายแน่ๆเลย ต้องใส่ที่ร่มๆแล้วก็มีน้ำตลอดหรือเปล่า ต้อง ใช่แล้วนัดก็ว่าแล้วเป็นผักกูดผักกูดมันตาย ถ้าเป็นผักหอมมันจะอยู่อยู่ เราจะเอายังไงดีเนาะผักกูดเอาไปนี่ตายแท้ๆเลยไปเจออากาศร้อนๆเมืองไทย เนาะบ้านเรานี่ไม่ได้กินหรอก เอาไปก็มันแห้งมันแล้งโดยเฉพาะอีสานเนาะถ้าเป็นภาคเหนือนี่คงจะอยู่ได้อยู่เนาะ ถ้าเป็นแถวเชียงใหม่เชียงรายอย่างเงี้ยผักกูดมันจะอยู่แบบในป่าชื้นๆหน่อย อืมแสดงว่าเอาไปก็คงจะไปทิ้งเมืองไทยนั่นแหละมันแห้ง มันร้อน ก็จะได้แต่ผักหอมป่าน่ะนะ ผักหอมป่าอืม สำนึกผิดแล้วค่ะสำนึกผิดแล้วจะมาลงคลิปให้ทุกคนเบิ่งนั่นแหละถ้าบ่มี <chuckles> อะไรเนาะหรือมาไลฟ์สดดีกว่ามั้ยไลฟ์สดมันจะได้แบบ ไม่ต้องเสียเวลาลงคลิป เดี๋ยวเก็บผักกูดไปไลฟ์สดไปดีกว่าเนาะเออปีนี้เพราะว่า มัน จะได้ บ่ ยาก ใช่ๆหนูก็ว่างั้นแหละผักกูดนี่ขนาดญี่ปุ่นนะ มันจะออกเฉพาะหลังหิมะ หิมะหหิมะ หิมะหายไปแล้วมันก็จะเป็นใบแต่เขาก็มาเวลานั้นร้อนสุดๆเขาก็จะ ใบมันก็จะตกแล้วมันก็จะไม่เกิดใบอีกมันจะ ไปเปลี่ยนไปอย่างงี้แต่ถ้าไปอยู่บ้านเราไม่แน่นะมันก็อาจจะตายไปเลยเพราะมันร้อนเนาะมันไม่ชื้น อันนี้ก็มีส่วนทำให้ผักกูดบ้านเราไม่มี แต่ถ้าเป็นผักกูดอีกอย่างหนึ่งมันจะเป็นคนละแบบ มันจะเป็นขนๆน่ะเนาะ เป็นหนามๆบ่แต่ถ้าเป็นผักกูดญี่ปุ่นนี่จะไม่มีขนไม่มีหนามอะไรเลย ใบเขาจะลื่นๆ แล้วก็จะม้วน หลังจากนั้นมันก็เป็นเฟิร์นเนาะ เป็นต้นเฟิร์นคล้าย น่าจะอยู่ตรงที่ลื่นชื่น ร่มๆ แล้วก็อากาศเย็นๆ ถ้าเป็นพื้นที่ แถวภาคเหนือนี่นะคิดว่ามันได้อยู่ แต่ถ้ามาอยู่อีสานนี่ตายแน่ๆเลย รอดูคลิปเก็บผักกูดน่ารักมากๆ ขอบคุณมากค่ะ อยากได้เม็ด แคป่าแหม โอ้ แคป่าได้เลยพี่ เดี๋ยวช่วง มันออกช่วงนี่แหละ เวลานัดกลับสิงหานี่ แคป่ามันได้อยู่มีเม็ด เดี๋ยวนัดจะเอาเม็ดไปให้ เกิดง่ายแคป่านี่ ถิ่มไว้ซื่อๆก็เกิด เห็นห้องอะไรไม่รู้ในเพจเขาเอาไปขายอยู่นะ แคป่า แคฝรั่งว่าซั่น ดอกสีชมพู แต่ของญี่ปุ่นมีสองสีนะ ทั้งขาวทั้งชมพู เดี๋ยวนัดสิเอาไปฝากจ้ะ ไม่ต้องห่วง ได้อยู่นี่แคป่านี่ มันแห้งแล้วก็เก็บไปเลย เกิดง่ายด้วยซ้ำ ถ้าไปปลูกบ้านเฮานี่ โอ้ย มันกินได้ทั้งยอดทั้งดอกมันนะ แคป่า ยอดมันก็แซ่บ เอาไปนึ่งใส่ปลา แกงส้มก็อร่อยอยู่นะ แต่แคป่านี่ มันจะกลิ่นหอมในดอกมันน่ะ หอมหอมเหมือนดอกพะยอมเลยแหละ กลิ่นคล้ายๆกันน่ะ กลิ่นแรงๆ เด็กๆเป็นสาวหมดแล้วเนาะ โอ้โฮ เด็กน้อยโตกว่าแม่อีกจ้ะ ใหญ่บักคักเลย เดี๋ยวนัดตอนนี้กำลังจะลงคลิปตอนกลับไทย แต่ว่าโทรศัพท์มันเต็ม เมมมันเต็ม เดี๋ยวนัดไป delete อันบางอย่างออกก่อน แล้วจะลงได้ แล้วจะลงให้ดู ใหญ่เป็นสาวแล้วค่ะ มีจังก็ใหญ่ 160แล้วมั้ง ความสูงนาง ส่วนยูจังก็ประมาณ 160 มีผู้น้อยอยู่ผู้เดียว มีแม่ <laughs> แม่ผู้น้อยกว่าหมู่ เลี้ยงลูกใหญ่แล้ว มันใหญ่กว่าแม่เนาะ ยูจังก็ใหญ่บักคักเลยจ้ะ ทั้งใหญ่ทั้งอ้วน แต่ก่อนนี่พากันไปเก็บผักกูดยังน้อยๆอยู่เนาะ โอ้ย มันคือไวคักแท้เนาะ เด็กน้อยทุกวันเนี้ยโตเร็ว ผู้เฒ่า มีแต่เฒ่าไปหน้าเด็กน้อย <laughs> คิดฮอดเด้อจ้า จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า บ้านเฮานี่ อิจฉาคนอยู่บ้านเฮาเนาะ เว้าก็เว้าเถาะ นัดน่ะบ่อยากกลับมาอยู่ญี่ปุ่นเลย อยากกลับไปอยู่บ้านเฮา อากาศดีซุมื้อ กลับบ้านเที่ยวว่างหั้นนี่บ่อยากกลับมาญี่ปุ่นเลย รู้สึกว่าบ้านเฮานี่ หากินง่ายคัก ของกิน แต่ว่าของแพงคักอีหลีเนาะจ้าเนาะ 1,000 บาทนี่ใช้ได้แป๊บเดียวเบิด ไปตลาดนี่บ่นั่นเลย เด็กๆโตเร็ว เราแก่ลงทุกปี <laughs> เบิ่งแต่ว่าแก่แล้ว นัดน่ะหัวหงอกหมดแล้วนะ หัวหงอกแล้วก็ผมแบบ ผมไปหมดแล้ว โอ้ มันคือไวแท้ว่า 44 ปีนี่ เออ เฒ่าคัก <laughs> เริ่มแล้ว เข้าเลข 4แล้ว โอ้โห ไม่อยากจะพูดถึงเลยเนาะ ยูจังก็อายุ 16 ปี มี่จังก็ 14 15 แล้ว นางเกิดก่อนกัน หลังกันแค่ปีเดียว หัวปีท้ายปีเนาะ จักไผเป็นไผล่ะ แก่ลงทุกปีเนาะ สุดยอดเลยนี่ก็ 6 โมงแล้วจ้ะ หิมะก็เริ่มจะโอเค เดี๋ยวนัดจะสัญญาเลยค่ะ เอา บ่ว่าหยังดอก สิลงอีหลีจ้ะ สิพาไป ถ้าบ่มีหยังก็สิมาเวลานี้ล่ะ ไลฟ์สดเนาะ เดี๋ยวเรามาคุยกัน ใครว่างก็เข้ามาทักนัดแหน่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คุณพี่ทุกคนที่ยังฮักนัดคือเก่า แล้วก็เดี๋ยวนัดขอโตไปซื้อกับข้าว เฮ็ดกับข้าวก่อน มื้ออื่นวันหยุด พอดีเลย เดี๋ยวมีว่าง เดี๋ยวมื้ออื่นวันหยุดวันเสาร์ เดี๋ยวสิพาไป ว่าสิไปย่างตลาดปลาเด้ มื้ออื่น คันหิมะบ่ตกแฮงเด้ สิพาไปเบิ่งตลาดปลาเด้อ ถ้าไปถึงแล้วนัดจะไลฟ์สดในช่องยูทูบเลยแหละ เพราะว่านัด เมมมันเต็มในโทรศัพท์น่ะ มันลงยาก รอๆ จ้ะ เดินทางปลอดภัย ขอบคุณมากๆ ค่ะพี่ คือกันนะ โตเกียวก็ไม่ใช่นั่นนะ นะก็เป็นห่วงอยู่นะ แผ่นดินไหวจะมาอีกเมื่อไหร่ เราต้องรอดเนาะ แผ่นดินไหว ย้านคักนี่แหละ ขอให้ทุกคนปลอดภัยในญี่ปุ่น แล้วก็บ้านเฮาคือกันจ้า เดี๋ยวนัดมาใหม่เนาะ พรุ่งนี้เอาเป็นว่า ไป พาไปไสก็ไปจ้ะ นัดว่านะ ว่าสิไปตลาดปลามื้ออื่น แต่ว่ายังบ่แน่ใจว่าหิมะมันจะตกหนักบ่ ถ้าตกหนักก็คือสิบ่ได้ไป แต่สิเปลี่ยนแผนการ เดี๋ยวสิมาลงยูทูบใหม่นะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ลาไปก่อนนะคะพี่ อย่าลืมเด้อ ถ้าอยากได้เม็ดผัก ทักเฟซบุ๊กนัดเข้ามาเลย เดี๋ยวนัดเอากลับไป นัดจะไปจัดการแจกให้ เอาไปปลูกเบิ่ง โดยเฉพาะแคป่านี่ ปลูกง่ายจ้ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย คิดฮอด คิดฮอด คิดฮอดทุกคนจ้า